สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้สกรระดับเขตราชเทวีของเรานะครับ ก็จะมีการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของ ธงไตรรงค์นะครับ ซึ่งในการจัดโครงการครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้ผู้เรียนนะครับเกิดนะครับกระบวนการคิดเกิดจิตสำนึกนะครับ และก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของธงไตรรงค์ว่ามีความเป็นมาอย่างไรและใช้อย่างไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการปลูกฝังผู้เรียนของเราให้เป็นคนดีและใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างดี ซึ่งการเรียนรู้ก็จะมีกระบวนการที่หลากหลายที่ทางวิทยากรจะนำ ทักษะความรู้กระบวนการต่างๆ มาให้ผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองกระบวนการเรียนรู้แบบกลุ่ม และก็มีการนำเสนอเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ และก็สามารถนำไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้นะครับ ซึ่งความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้เรียนของเรา เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูและอาจารย์ทุกท่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ให้เกิดผู้เรียนทักษะในการคิดต่างๆ กิจกรรมมันหลากหลายมากเลยครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร คิดไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกอยากเป็นชาติดี พระเริงประเทศไทยทวีนิชัยชโย
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่าคิดล่วงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมัวไปเรื่อยพวกชิบหาย มึงอย่ามาย่ำยีปัทภีกู ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่ริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจ มาเนิ่นนานขอสาบาน จะ ปกป้องแผ่นดินไทย เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดน ใจหวงแหนปกป้องแดนที่รักษา ประกาศก้องให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด สู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทย พ่อกูอยู่ ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปฐพีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือด ใจแลกใจ มานานๆ ขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย